แนวรับแนวต้านเทคนิคง่ายๆที่ทุกคนจะต้องรู้ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีการหาและวิธีการใช้นะครับเทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับในการเทรดใน iqoption นะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trading Corner Thailand นะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับนุชนะครับและในวันนี้นะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นคลิปนะครับก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับผมเนี่ยก็ได้พูดถึงแล้วนะฮะในช่วงของคลิปซีซั่นแรกนะฮะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเป็นการทบทวนอีกครั้งนะครับสำหรับ แนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงนะครับในส่วนของโซนนะครับโซนของแนวรับแล้วก็โซนของแนวต้านนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก็เบื้องต้นนะครับเราจะมาทำการเปิดนะครับตัวแพลตฟอร์มก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงโดยย่อนะครับจะไม่มีตัว Presentation นะครับแบบ เหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับผมก็จะมาเน้นนะครับการใช้งานเป็นหลักนะครับก็คือเราจะมาดูในแพลตฟอร์มกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็คือเปิดแพลตฟอร์มมานะครับก็คือแพลตฟอร์มของ iqoption นะครับสำหรับใครนะครับที่ได้ดูคลิปของผมแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีบัญชีกับ iqoption นะครับสามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะครับเพื่อที่จะสมัครนะครับแล้วก็ทำกำไรไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายเป็นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับก็คือแนวรับนะครับก็คือเป็นส่วนนะครับเป็นเส้นสมมุตินะครับที่เราวางไว้นะครับเพื่อที่มองว่าเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มองว่าในอนาคตเนี่ยนะครับจะมีกราฟของราคาเนี่ยจะลงนะครับจะวิ่งลงนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะเมื่อโดนเส้นนี้เข้าไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาสนะครับที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือเส้นแนวรับนะครับส่วนเส้นแนวต้านนะครับแนวต้านเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับซึ่งแนวต้านเนี่ยจะเป็นประมาณว่าเป็นเส้นนะครับสมมุตินะครับที่เราเนี่ย มองว่าอนาคตเนี่ยจะมีราคาเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปถึงจุดนี้นะครับแล้วก็เมื่อถึงจุดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีการกลับตัวลงไปนะครับคืนนี้เนี่ยก็คือแนวต้านนั่นเองนะครับก็คือจะสังเกตได้ง่ายครับรับก็คือจะวิ่งลงมานะครับแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับต้านเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปชนปุ๊บแล้วก็ลงมาอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆนะครับในการดูแนวรับแนวต้านนะครับถามว่าเราเนี่ยจะสังเกตแนวรับแนวต้านยังไงนะครับเราสามารถสังเกตแนวรับแนวต้านได้นะครับโดยสังเกตได้จากราคาเก่าๆนะครับก็คือราคาในตัวหุ้นหรือว่าตัวสินทรัพย์ต่างๆนะครับที่เป็นราคาเดิมนะครับเราสามารถมองไว้ได้นะครับอย่างเช่นผมดูเป็นหุ้นเป็นตัวคริปโตแล้วกันครับก็คือตัว Bitcoin นะครับตัวนี้นะครับกราฟเนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับว่าราคาที่สูงที่สุดที่เคยทำไปได้นะครับก็คือจะ ในกรอบเวลาเท่านี้นะครับก็คือจะอยู่ที่ 36,461 ดอลลาร์นะครับเราก็จะขีดนะครับก็คือใช้เส้นตรงนี้นะครับ เขียนเป็นเส้นแนวนอนเลยนะครับ ก็คือขีดตรงนี้แล้วก็ตั้งไว้ปุ๊บ อันนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นแนวต้านหนึ่งนะครับเราสามารถมองไว้ได้ว่าเป็นแนวต้านนะครับก็คือเป็นแนวต้านสูงสุดนะครับเป็นราคาสูงสุดที่ ตัวราคาบิตคอยน์เนี่ยขึ้นไปได้ณเวลากรอบเวลานี้นะครับโอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำแนวต้านจุดนี้แล้วเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะครับก็คือเราจะสามารถ คาดการณ์ได้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อราคาลงไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปจนถึงแนวรับอีกครั้งนะครับสังเกตไหมครับว่าจุดนี้นะครับจุดนี้เนี่ย หลังจากที่ราคาวิ่งลงไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยราคาก็จะทำการวิ่งขึ้นไปนะครับก็คือ เมื่อมีการเทขายอย่างมากครับก็จะมีคนที่ซื้อคนที่คอยซื้ออยู่แล้วนะฮะก็จะทยอยซื้อทยอยซื้อทยอยซื้อไปเรื่อยๆจนราคาเนี่ยขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนใกล้ถึงจุดที่เป็นแนวต้านเก่านะฮะโอเคอันนี้เราก็สามารถมองได้นะครับว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นแนวต้านแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเมื่อราคาเนี่ยใกล้เคียงกับแนวต้านเก่าเนี่ยราคามันก็จะวิ่งลงเช่นเคยนะครับโอเคต่อมานะครับต่อมาก็คือในส่วนของแนวรับนะครับก็เราจะมีแนวต้านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะต้องหาแนวรับต่อนะครับแนวรับเนี่ยเราสามารถหาได้วิธีเดียวกันเลยนะครับก็คือวิธีการที่เราหาแนวต้านนั่นเองนะฮะเราก็จะต้องมองหาจุดต่ำสุดนะครับที่ราคาเนี่ยได้ทำไว้นะฮะในอดีตนะครับโอเคจะสังเกตนะครับว่าในกรอบเวลานี้เนี่ยนะครับที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ย จุดต่ำสุดนะครับที่มันทำไว้เนี่ยก็คือจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ ทำเส้นก็คือขีดเส้นเข้าไปเลยนะครับเป็นเส้นแนวนอนนะครับขีดเข้าไปเลยนะครับก็คือเป็นจุดนี้นะครับ โอเคจุดนี้คือจุดต่ำสุดนะครับประมาณนี้นะครับก็จะสังเกตได้นะครับว่า เมื่อ ราคาเนี่ยวิ่งเข้าไปที่จุดต่ำสุดแล้วนะฮะก็มันก็จะมีการ บายหรือว่ามีการซื้อขึ้นไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดนึงเนี่ย ราคาเนี่ยก็จะกลับตัวเช่นเคยนะครับก็จะวิ่งลงมาจนถึงแนวรับ เช่นเคยนะครับก็จะสามารถที่จะกะได้นะฮะหรือว่าคาดการณ์ได้ในอนาคตนะครับว่า แนวรับตัวนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับที่ราคาเนี่ยจะวิ่งลงมาจุดนี้เหมือนเดิมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยมันจะยังอยู่ ก็คือเพิ่งลงมาจากแนวต้านใช่ไหมครับเราก็สามารถคาดการณ์ได้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะไกลหน่อยนะฮะในอนาคตเนี่ย ราคาเนี่ยอาจจะวิ่งลงมาถึงจุดต่ำสุดก็คือจุดนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีการเด้งขึ้นกลับไปอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นการมองมุมกว้างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเทรดระยะสั้นนะครับเราสามารถที่จะ หาแนวรับแนวต้านแบบสั้นๆได้นะครับก็ โดยการที่ว่าเราเนี่ย ตีวงให้แคบลงนะครับก็เราสามารถที่จะอันนี้เนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านใหญ่แล้วกันนะครับเราสามารถที่จะหาแนวรับแนวต้านแบบ เล็กๆได้นะครับก็อย่างเช่นว่าจุดนี้นะครับจุดนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ต่ำสุดนะครับปัจจุบันนะครับที่ราคาเนี่ยวิ่งลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยราคามันอยู่จุดนี้ใช่ไหมครับราคาเนี่ยอนาคตเนี่ยมันจะวิ่งลงวิ่งลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าแนวรับเนี่ยมันสามารถที่จะรับได้แนวรับตัวนี้เนี่ยมีความแข็งแรงมากพอนะครับมีความแข็งแกร่งมากพอเนี่ย แนวรับตัวนี้เนี่ยก็จะดันราคานะครับให้เด้งขึ้นไปเช่นเคยนะครับแล้วก็จะไปเจอกับ ตัวแนวต้านตัวนี้ต่อนะครับอะไรประมาณนี้นะครับโอเคอย่างที่ผมได้พูดถึงเมื่อตอนต้นคลิปนะครับก็คือรอบนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงโซนนะครับโซนของแนวรับแล้วก็โซนของแนวต้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขีดเส้นแค่เส้นเดียวนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมมองว่าตัวนี้เป็นแนวรับนะครับ เดี๋ยวผมลบตัวอื่นก่อนนะเพื่อกันความสับสนนะครับโอเค ทีนี้เราจะมามองกันแค่แบบแคบๆกันแล้วกันนะครับโอเคถ้าเกิดว่าเรามองว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแนวรับใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราขีดแค่เส้นเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการยากใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้เป็น2เส้นหรือว่าถ้าเป็นโซนนะครับเราก็จะมองภาพได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับวิธีการนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนสีก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวรับนะครับเพื่อให้มันแยกออกได้ง่ายๆนะครับผมเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับโอเค แล้วก็ทำการ Copy นะครับเอา Copy เห็นไหมครับมันง่ายๆมากเลยนะ <laughs> Copy ปุ๊บเนี่ยเราก็หาแนวรับอื่นนะครับก็คือเป็นแนวรับประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นผมจะมองว่าอันนี้เนี่ยเป็นจุดที่มันเนี่ยพุ่งลงไปนะครับพุ่งลงไปต่ำสุดนะครับแต่ว่าโซนอื่นๆเนี่ยที่ผมขีดไว้ที่ผมตั้งไว้ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าราคาเนี่ย มันมีการลงมานะครับหรือว่าเขาจะเรียกว่า consolidation region นะครับก็คือเป็นแนวที่เกิดการทับซ้อนเนี่ยมากขึ้นนะครับก็คือเป็นบริเวณนี้นะครับซึ่งจะเห็นได้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อราคาเนี่ยวิ่งลงมาถึงจุดนี้เนี่ยก็จะมีการเด้งขึ้นกลับไปนะครับ บ่อยครั้งนะครับจุดนี้ก็เหมือนกันนะครับเจอจุดนี้ปุ๊บเนี่ยอาจจะเด้งลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็เด้งขึ้นกลับไปเช่นเคยนะครับเห็นไหมครับว่าจุดนี้ก็เหมือนกันนะครับพอถึงโซนนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเด้งขึ้นกลับไปนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เข้าใจกราฟได้ง่ายมากขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะทำกำไรได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเรามองว่า สมมุติว่าจุดนี้นะครับจุดปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาเนี่ยลงมานะครับลงมาถึงเส้นนี้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะแบบทะลุเส้นแรกไปได้นะครับเราเนี่ยสามารถที่จะกด sell ได้นะครับเป็น sell ระยะสั้นๆนะครับพอ sell ระยะสั้นๆเพราะว่าเรามองว่าเมื่อมันทะลุเส้นนี้ไปได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ วิ่งไปหาเส้นที่2ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าราคานะครับมีการลงไปหาเส้นแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการทะลุเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามีการเด้งกลับไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะออกออเดอร์ buy ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะมองได้นะครับว่าตัว เส้นแรกเนี่ยหรือว่าโซนนี้เนี่ยมันมีความแข็งแรงอยู่นะครับทำให้ราคาเนี่ยเด้งกลับไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับต่อมาเนี่ยเราก็จะหาจุดที่เป็นแนวต้านนะครับแนวต้านผมก็จะใช้เป็นเส้นนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เส้นนี้นะครับก็ผมสามารถที่จะ ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยโซนของแนวต้านเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่า จุดสูงสุดเนี่ยมันคือจุดนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า ต่อมาเนี่ยจุดสูงสุดเนี่ยมันไม่ได้ไปไกลถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันมาสูงสุดก็คือเท่านี้นั่นเองนะครับผมก็มองว่า จุดนี้เนี่ยมันก็คือเป็นโซนของมันละก็คือโซนเนี่ยมันจะวิ่งประมาณนี้แหละมันจะไม่แบบเกินถ้าเกิดว่ามันวิ่งเกินเส้นเกินโซนนี้เข้าไปเนี่ยก็แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะวิ่งทะลุเข้าไปได้นะครับแต่ว่าถ้ามันยังอยู่ในโซนเนี้ยวิ่งไปวิ่งมาในโซนเนี้ยก็แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะ ดีดลงนั่นเองนะครับกลับตัวนั่นเองนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นการมองแนวรับแนวต้านแบบง่ายๆนะครับก็คือเป็นแนวรับแบบแนวนอนนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นการหาโซนแบบง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะครับตาม วิธีการเทรดของเพื่อนๆแต่ละคนเลยนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นการทบทวนวิธีการมองวิธีการหาวิธีการใช้งานแนวรับแนวต้านนะครับสำหรับในส่วนของแนวรับแนวต้านแบบเชิงลึกนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับซึ่งอยู่ในซีซั่นแรกนะครับจะมีอธิบายถึงแนวรับแบบเทรนนะครับแล้วก็วิธีการหาวิธีการมองแบบ consolidation region นะครับก็สามารถดูคลิปนั้นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ผมได้นำวิธีการมองดูวิธีการใช้งานตัวแนวรับแนวต้านเนี่ยมาทบทวนใหม่นะครับเพราะว่าในคลิปถัดไปนะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับในส่วนของฟิโบนัชชีนั่นเองนะครับเส้นฟิโบหรือว่าที่เขาเรียกว่าเส้นฟิโบนั่นเองนะครับซึ่งเส้นฟิโบนัชชีเนี่ยครับสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำกำไรกับตัวราคาเนี่ยหรือว่าตัวสินทรัพย์เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามชมคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย